สบายดีพี่น้องสบายดีตามสาวสาวกินข้าวคนเดียว
นี่ตอบอาคุณสับในเจ้สับในเนี่ยเนี่ยมาเจียมด้วยใช่ไหมก็ ไอ้กราว
พี่น้องเอ้ย
กลับบ้านเฮ้ยเนอะอาขนมตลบตี
นี่แหละปลาหมอตัวใหญ่ วันนี้ยายดาโมอยู่ไปงานศพ
ยังเอาโอเอานี่โหอย่างนี้อันบอลเจนมันจูงจังไปลุกแต่ก็
อีกแล้ว
กลับไปเล่นเอา อ่ะ
ถ้าซื้อมาสามตัวหรือว่าซื้อมาสองตัว
สวัสดี
ปลานอนซื้อปลาหมอมา
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่อะนะเมื่อวานเหมือนกันที่ตลาดอะแต่ว่าเขาเผาแล้วอะ
ตัวละห้าสิบบาท ห้าสิบ ห้าสิบบาทหรือเจ็ดสิบบาทนะ
ตัวเป้งเลยอะ ตัดไปเอาคนง่ายเนอะสเน่
สบายดี
ต้องหาทางเข้าให้ให้น้องหาแล้วใส่เสื้อเนี่ยหารูไปเจอแล้ว เอาสับในมือสับในรุมเนี่ยแม่นบอกแบบอันนี้ พอสับในไปแตกต่างก็ใช่
อุ้ยมัน ไอ้มันโอ้ย
ปลาหมอตัวใหญ่
เนอะอีกน้องตลบอีกราวไม่เชื่อตลบ ในมือเธอก็ลบเลนออก นี่ ตัวสับอ่ะ อืมโอเค
ยัง ยังไอ้งูตื้อ
อืม โอ้ย ขอบคุณแม่เกิน โอ้ยล้างออกที่เจ้าเลย ใส่ในน้ำเป็นขับโลก
เออ บนโอ้ยบนมาซอลก็ชาพนักกิจ
เอาหมดเอาหมดจ้าเลย
ไงไหนก็จะจูบน
แม่บอก
ยังอีกเหลือเยอะ
เออดูทางไปเจอแล้ว โอ้ยลองหมด ไปเจ้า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 
ตาเงียบบันมาเตาะมา ยังอีกหลายเติบ ได้ยินมกได้ยินเต้าไงนาตีตุย ตีนังบ้านไงนาตีตุย สุกแม่ลังลังลัง ลังห้ามกระจิลเหยโอ้ย สุกเจริญนะสปีน้องวิ่ง
ตุบกิดต่อ แม่ครัวปอตะแบงสวะเหรอวะ
สวัสดีนะ เอ้ย ทำเวงเนาะ
อืม
โอ้ยบัดลือก็ลือปวด
เราแต่มีนอกประกาศทราย ទៅ
อีน่าถ้าทุจีกระดาม
ก็ยินยังขนมตัวบนก็เลยมันดอล
<laughs> ตะกี้ว่าไปขุดกระดาม
จำทุจีไงโกรย
ถ้าชีได้เตรเฮยบ้านแต่ไปบุญดอบนะบุสลอละห้องโอยตวัดนะ
อื ม
ก็ได้น้องเมียนปรงจีโอยเสาะสะดาวจีปีง่ายลังเห็นให้ออ
อืม
งั้นนรนามรุจีโกรย
นู้หอย เออคุยบางกลองกี
เออ
อืมยายนอนนั่งก็ได้ ความมาเหอะ
មួយថាទៅទៀតហើយទៅទៀតហើយ
นื่เตอ
อืม
บนบนกระสอบมันเศษหญิง อุ้ยโกจะจิ้ว
ไปเอ็มปะปิ มันหวาน
ไม่แล้ว
ชิม
มันจะปวดฟันหรอ
<laughs>
อากาศเย็น
เมื่อมัดบักเอฟละสิบบาทเนาะ
อากาศเย็นมันปวดฟันก็ ซื้อมาจากบ้านป้าปี้
เออ แม่เสี่ยว
อ๋อ
เสี่ยวนก
ปลูกเองยีวิ
จ้า
เขาปลูกเองเขาน่ะ
อีนุกิตฟลูกับพลเองนะ
ทั้งแตงทั้ง ทุกอย่างเลยเขาเนี่ย
ค่ะ
สิบบาทสนามพอซี
ส้มโอเขาก็เต็มคุณจับเก็บไปกินหน่อย
อืม
เอามาสองลูก
อะไร
ส้มโอ
เปรี้ยว
อืม
รถเก็บมาเปรี้ยว
เดี๋ยวพี่ที่แล้วหวานนั่นเนี้ยค่ะ
อืมอันนี้มันยังไม่สุกยังไม่แก่ดีมั้ง เนี่ยสเวตเตอร์หอยธรรมดา
เต้น้องสงบซีตะกี้ชับชับเหนื่อย
จีได้กอบ
เต้บะกับตีใหญ่น้องสงบโตถ้าจัง ทางสลอกระดามก็ซีตะเอง จำไงกรอยสั้น
บอกเนียงๆหรือยังปะปี้ว่าจะน้อยถามหา
ยายก็เบงอยู่แต่สลอกระดามคลักนะ
บอกแล้ว
อืม
เบงแต่สลอกระดามคลักนะ ตุกตะกลนู่อาตูนู่ตุกโรงอ้อยมืออ้อยมีเสนอบุยวนน้องนู่นู่
เวียมได้ฮิต
ตุจีกับ
บ่เมียนอ้อยลูกอ้อยเกิดมอเต้
ตุจีกับแมว แต่เวียนสเวตเงยเต้คงเจ
ไม่หนูก็ไม่กล้าไปให้กลัวหมา หมาเยอะ
ไปคนนึงเรียกหน้าประตูต้นมะขามนู่นแหละ
นี่ก็ฝากไปกับยานี่บอกว่า ตรงหัวมุมเนี่ย
แทะนะ
เจ๊ยายอีกคนหนึ่ง
ยังไง ยก้อยบ่
เยอะแยะ
ยก้อยบ่
ยายยาย
ยายปะปี้
ยพัว
ยายอีกคนหนึ่งอ่ะ
ราตี
ยีมีตั้งเธอกรูนะมีโอ้ย
กระเทะ
เต้อย่าพูด
จ้า
อ๋อ
ญี่ปุ่นเขาไปรับหลานทุกวันไง ที่โรงเรียนอ่ะ พากันญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ให้ตัวเพื่อนบ้านเนาะ
ยพูดเออ
ใช่ใหญ่ เอ้เอาได้ตัวแปรมดูตัวให้มาให้มันช่องมาจูดเลยไหม เกือบละใหญ่
อืม
เกือบจะได้เสื้อ <laughs> ไหนเป็นเสื้อเสื้อผ้าคีริ้วเหรอ
អាយបាក់អោមីដាតែគិនមកអូយមើលលេនេះនំស្វិតអស់ខ្ញុំស្វិតនេះទេតែទុកដាំស្វិតទេនៅរឿងឆ្កឹះ
นี่เอาไปจะไปเจอเขาบอก
เอ๊ไม่ได้เอาไป
ไม่เอาไป
นำทักเชียงใหญ่พูดโอ้ยเสนอ
จ้า
อ๋อ
ก็บ้านเพื่อนบ้านกันเนาะ
เออ ไม่เหี่ยวหรอกอี
แต่ตอนเย็นหนูเอาไปให้
นี่ไว้ของลุง
กระดามฉี
เอายาดาระบายละออเลยเหรอ
ถ้าเอาระบาย
นี่ไงกางเกงยาดาสวยอยู่
คันจะเต้นตุบบ่อยนาเคลียร์เอา เนี่ย
จากก้นถึงน่องเลยอ่ะขาดอ่ะตรงกลาง
ต้อง
อีก็ว่าสมัยយើងទៅខ្មែរទិញអាខឆាងមក
เลย
នោះយើងនោះធ្លាយនៅនោះហើយ
មែវើយស្លៀកដាក់តពងអង្គុយណារហែកទាំងសាច់ទាំងនេះថ្មីស្លាង ចិនបាន
ដាក់តបុក គួយ នេះ អានេះ ក៏ម៉ត់
แต่อะไรยังเป็นกรอยเจียแต่อย่าปี
អាតូនេះក៏
អឺ
ผ้ามันมันนั้นดีกว่า
ម៉ត់
អ
ไอ้นั่นผ้าถูกเกิน
ូ
អានេះ
អាស្លៀកអង្គុយថារហែកទាំងសាច់ទាំង
ชอบអាធំ ចេះហើយ
ធ្នេរ អស់លីងលើ វត្តម៉ែអាច
ស្លី នេះ
ោ លើខឹង ហើយ
ไอ้ที่เราซื้อปีที่แล้วอีปีน่ะดี
ស្លី គុណហាសិប បាត នោះ
ไอ้แดงไอ้กระเป๋าคางนะยายปีนุเจียผ้ามันดีอยู่นี่ยังอยู่เลย
ចា
เนี่ยแต่ซื้อก่อนนู่นแหละอันนู่น
មើល នេះ
រហែក
อืม
តង់ ស្រស់ចូល
អានេះក៏ អូ
ខឹងយកម៉ែអាត ដុតលើ យី
អានេះ ក៏កប៉ៅ ខាងនេះគ្នាជ្រុះទីទៅហានេះ
อืม
អានងដេរដេញដេរយ៉ាងណាយកម៉ែអា
กระเป๋า
ស្នេហ៍
តដុត
สองข้างก็ใหญ่
សងខាង
อืม
ស្នេហ៍ទៅស្នេហ៍យកមកស៊ីน้ำตาลណ
อืม
ស្រី ហូ
នេះ ភ្លីស្រួលមួយហាសិបបាតភ្លីស្រួល ឡើង
ស្រួល ហើយ
ผ้ามันดีด้วย
ក្រាស់បង
ច្រើនណាស់
បាទទៅទិញអុយអាមួយមួយរួយទីហាសិប បាតស្លី ម៉ែជន់កមកធៀបស្ដាយអុយសាំហាសិបបាត
អ ី ធនទៀត
អឺ
อะไรมากัดวะหนังกบเห็นคังคกตายแห้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
សពដងគេឆប់តា
แซ่บบอแซ่บบอ
เคยเหลือบอก
กินปลาหมอ ใจร้ายจังกินปลาหมอคนเดียวตัวเดียวเลย
ទៅទៅមើលគីរួចឲ្យបគេនេះឧទិ
เช้าไปอ่ะมันกินไม่ได้หรอก ปะ เราทำบุญที่วัดเสร็จก็ช่วยงานศพต่อ
จับหน้าขา
ก่อนปีใหม่มีแต่งานศพเลย
เออติดติดเลยพี่มานี่ก็ติดติดนะถ้าไม่ถ้าถ้ามาเร็วก็นู่นตะเมาอีกอ่ะ บ้านสะเดาอีกอ่ะ
สี่ห้าศพ
ครั้งนี้ก็ งานงานศพของนายเมย์ก็ย้ายพี่ก็ช่วย
อืม สี่พอดีมั้งพี่พี่จอดด้วย
ตะเมา
จอดตะเหมา
ตรงนี้บ้านสะเดานี้แล้วก็นี่พี่จอร์ดแล้วใครอีกไม่รู้อะจำไม่ได้
อืม
สี่แหละ
สี่
ที่แน่ๆนับแล้วสี่ ตะเมาก่อนคนแรกแล้ว
อืม
ก็มานายมี
อืม
แล้วก็มาพี่ชายตัวเอง
ใช่
แล้วก็มายายคนนี้
อืม
หรือว่าก่อนหน้านั้นบัสดาวมีก่อนตายหลังตะเหมาด้วย มีหลังตะเหมาด้วยคนหนึ่งบัสดาวแหละ
อืม มันเป็นง่ายแม่อ่ะ
แต่นั้นไม่ได้ฝาก
อืม
มางวดนี้ได้ทำบุญในวัดได้ทำบุญงานศพ บุญบุญล้นเลยไม่ให้โชคให้ลาภเราเลย
Hey.
บุญล้นเดี๋ยวปี
อืม
สามสิบธันวารู้กัน
อืม
Niet harder, waarom je doet harder? Hè? Niet harder spelen. Hè? Kijk, kijk, als je niet harder speelt en je doet het zo.
รู้ แต่คืนนี้แหละนอน
รู้แต่คืนนี่แหละ
Kijk.
อืม
Niet harder spelen.
ทางบ้านป้าแป๋วมาจะทำแต่เช้าเหรอ
ได้เสร็จเสร็จไปแล้ว
อืม
Hoi.
กินข้าวเสร็จมันก็นั่งกันเนาะ ข้าวหมดกะละมังหนึ่งอ่ะคิดดูดิ
Nina.
ชอบอันนี้ชอบปลา ปลาสับไปคลุกข้าวให้มันมันชอบ
อืม
ใส่น้ำแกงหน่อยๆนะน้ำแกงไอ้ต้มปลาทูนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้ทำเผ็ดมากกลัวยายจะกินไงก็เลยว่ายังไม่ได้บีบมะนาวมะนาว ยายก็ไปงานศพนี้คงจะกินนู่นแหละ เดี๋ยวเอาพวกปลามงปลาหมึกออกมา ไม่ได้หาวุ้นเส้น มายำวุ้นเส้นก็ได้เนาะใส่ปลาหมึกใส่นี่
อืม
อืม เหรอเออมายำเด็กๆชอบ ไม่มีหมูเอาหมูนั่นมาสับหมูก้อนน่ะมันเหนียว เอามาสับให้หมดเลยซื้อใหม่ ไอ้ไอ้ลืมนึกไปไอ้ไอ้เนี่ย เนื้อในตลาดอะสวยๆวันนั้นอะ ซื้อมาทำไอ้เนี่ย แดดเดียวอะนอน
หมอ
แดดมันดีอะ ทำแดดเดียวตามเครื่องทำอะไรเสร็จนะแช่ไว้สัก หมักไว้สัก
แต่เดียวกินข้าวเหนียวละม่วมเลยนะ
ยี่สิบ นั่นแหละ แดดบ้านเราดีๆอย่างเงี้ยเนาะแรงๆทำแดดเดียวกินอร่อยเหาะไปเองไว้ทำไม่ไม่ได้ซื้อมาทำไว้ปีใหม่ไว้ ย่างกินไปวะเนาะ
อืม
ไอ้นู่นนี่จุกจิก หมูหันน่ะ คนเล็กคนหน่อยก็หมดแล้ว รู้สึกไงยายแตงจะเข้ายี่สิบสี่หรือเข้า สามสิบ ช่วงปีใหม่มันจะเข้าก่อนแล้วแหละ ได้ใส่กาแฟอีกรอบหนึ่งเลย มันคันฟันมันก็กัดเล่นกัน
ตกลงมันนอนไหนเมื่อคืนไก่อะ
นู่นมันก็เข้าไปนอนข้างในนั่นแหละ
นะ
ถึงเวลามันก็นอนแหละนี่มันก็เดินไปเดินมา ไม่ใส่ข้าวให้ไก่กินเลย
มันปิดไฟเหรอ ปิดไฟมันก็ไปหานอน
ถึงเวลามันก็รู้แหละมันจะไปนอนไหนมันกุ๊ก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 
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้ะ